สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อนหน่อยด้วยได้ไหมคะ วันนี้นะคะอ้อนก็จะมาเอาอีกแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าวงการแบรนด์เนมมันเข้าแล้วมันออกยากเพื่อนๆ มันติดงอมแงมนะคะ โอเคนะ เรามีเรื่องจะมาเล่าให้กันฟังเนาะ คือว่าเพื่อนๆ เห็นกล่องนี้ไหม เห็นกล่องนี้ไหมนะคะ เอ่อ เอาเป็นว่าเราจะเท้าความนิดหน่อยนะว่า เอ่อ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ยุโรปหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ มันจะมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ชื่อดังอยู่นะ แล้วก็สามารถซื้อขายนะ ทั้งซื้อทั้งขายของสินค้าแบรนด์แบรนด์เนมได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังไง นี่อ้อนบอกเลยว่านะอ้อนระวังมากเพื่อนๆ ระวังมากแล้วก็ศึกษามามากด้วยนะ แต่ก็ยังไม่วายเพื่อนๆนะคะ ต้องส่งข้อความนะคะ อีเมลไปหาเขาว่า ฉันมีความคิดว่าฉันซื้อของปลอมนะคะ หลังจากที่เราศึกษามาเพื่อนๆ มันใช่เลยอะเพื่อนๆ มันใช่ของปลอมเพื่อนๆ เอออยากจะหัวเราะนะว่าเออฉันเจอจังๆ เสร็จแล้วก็ส่งข้อความพูดคุยโต้ตอบกลับกับเขานะคะ ว่าเออมันมันน่าจะไม่ใช่ของจริง เสร็จแล้วเขาก็เลยน่าจะดูแล้วก็ เออเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก เพราะฉะนั้นอ้อนจะไม่บอกนะว่าเว็บไซต์นี้เป็นชื่อเว็บอะไรยังไงนะ ก็คือฟังฟังไว้ คือนะคะอ่ะดูนะคะ ออนก็ดูนะคะหลายรีวิวนะคะ แล้วเนี่ยดูอะไรอะไรประกอบหลายอย่าง ดูกล่องแล้วก็ดูว่าไม่น่าจะใช่ แต่ก่อนอื่นที่ตัดสินใจซื้อนะเพื่อนๆ มันหนึ่งคือเว็บไซต์เขารับคืน ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรนั่นนู่นนี่ สอง ที่ตอนน้องซื้ออ่ะ เขาก็โชว์นะคะ invoice ใบเสร็จ อย่างนี้เลยอะเพื่อนๆ เห็นไหม มันน่าซื้อปะล่ะ แล้วหลังจากที่อ้อนแกะ แกะกล่องดูแล้วอ่ะ มันก็น่าจะใช่ของจริงอะเพื่อนๆ อ้อนก็เลยงงมากตอนที่อ้อนจะตัดสินใจคืนเขานะ เพราะว่าอ้อนก็ดูแล้วอ่ะ invoice ใบเสร็จอะไรมีหมด เนี่ย มันเหมือนของจริงมากเลยเพื่อนๆ มีตราสตามป์มีอะไรหมดนะ มีใบเสร็จ มีอะไรโชว์หมด ยังไม่พอมาอย่างนี้เลยเพื่อนๆ แล้วที่มันน่ากลัวก็คือ แม่งถ้าเราดูของไม่เป็นน่ะ เราก็ต้องเชื่อใช่ป่ะ นะ แต่ว่าเว็บไซต์นี้เขาดีมากว่าซื้อของเขาหลายอย่างอยู่ เขาไม่มีปัญหาเลย หมายถึงว่า ของอย่างอื่นมันโอเค มันดี มันซื้อมันขายกันไม่มีปัญหา เขารับ รับเอ่อ คืนด้วยเนี่ย เออ เจ๋งมาก เพราะว่าอย่างกรณีเนี้ย เขาไม่รู้หรอกว่าคนขายจะ จะ จะปลอมจะโกงเราเนี่ย จะแกล้งเราอะเพื่อนๆ เออนะ แต่มาดูแล้วอะ มันมีกล่องก็มีรอยนะ เสร็จแล้วก็วิธีการสังเกตกล่อง Hermes ปลอมก็มีก็คือใช้ ไฟสาย ไฟฉาย ยู วี ส่องดูก็ไม่ ไม่เห็นรูปม้าไม่เห็นอะไรสักอย่าง แปลว่าโดนแกงแล้วเพื่อนๆ โดนแกงของปลอมอ่ะเพื่อนๆ แล้วพอ แต่โอเคนะ ตอนเราดูในรูปในอินเทอร์เน็ตอ่ะ มันก็ดูโอเคอ่ะเพื่อนๆ แต่เรามาสังเกตนะคะ อย่างอื่นมันไม่ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ หมายถึงว่าเราดูมันก็เหมือนของจริงหมดเลยเพื่อนๆดูสิ มีถุง เอ่อ รองเท้าให้สองถุง มีโบมาหมดเพื่อนๆ ใบเสร็จเลยมีหมด แต่เรามาสังเกตตรงนี้ เพราะว่าดูใน YouTube มานะคะ เขาบอกว่าวิธีสังเกต คู่เนี้ย ข้างเนี้ย ไม่มีปัญหา สแตมป์อะไรดีโอเคใช้ได้ เห็นไหม ดีหมด แต่มาเป็นข้างนี้สิ ละเอาละเริ่มงงละ อ่ะดูอย่างนี้ มันไม่กึ่งกลาง เหมือนที่อ้อนเคยดูในอ่ะ YouTube คนหนึ่งเขาเอามาเล่าให้ฟัง ที่เขาบอกว่ามันจะต้องกึ่งกลาง balance ไม่ balance เลยอะเพื่อนๆ แล้วก็เลยสงสัย เสร็จแล้ว โอ้ ใจหายเลยเพื่อนๆ ซื้อมาก็หลายพันโครนนะ รีบส่งข้อความไปบอกเขาเลยว่าฉันสงสัยว่ามันไม่ใช่ของจริง แต่อย่างอื่นมันโอเค หมายถึงว่า ไม่แน่ใจอะ แล้วเขารับคืนด้วย เห็นไหม เออ มันแบบ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ sensitive มาก คือ คนทำเว็บไซต์เขาก็ตั้งใจจะทำดีนะ ให้ซื้อขายกันอะไรนั่นนู่นนี่ แต่ว่ามันไม่รู้มันมีคน ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ขายมาเนี่ยโกงจริงๆ หรือว่าเขาโดนหลอกมาอีกทีเราไม่รู้ แต่เขาคงประสานงานกันเรื่องของเขานะ แต่เราเป็นคน คนที่ซื้อมาอีกทีอ่ะ แล้วเราคิดว่ามีปัญหาเรารีบแจ้งบอกเขาเลย อย่างอื่นโอเคหมด เราก็ไม่รู้ไงเพื่อนๆ แต่สแตมป์เอาด้านที่มีปัญหาเนี่ย ด้านที่ไม่ balance ไม่เท่ากัน สแตมป์ข้างหลังก็ไม่ชัดเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้บอกชื่อเว็บไซต์ให้เขาเสียหายนะเพื่อน อย่าไปบอกเขาให้มาฟ้องอันละกัน <laughs> เอาไม่เอ่ยชื่อเลยนะ แต่มันเป็นแบบเนี้ยบางทีมันก็มีปัญหาเพื่อนเอาแล้วจะบอกให้ คือถ้าราคาทั่วไปใช่ไหมที่เขาขายกันในมือในเว็บไซต์มือสองเนี่ยมันก็จะประมาณสี่ห้าพัน แต่ตัวเนี้ยมันลดราคาลงมาเหลือเหลือประมาณสามพัน เราก็ว่าเออราคามันก็ดีใช้ได้นั่นนู่นนี่เสร็จ แม่งมีใบเสร็จมาให้พร้อม ก็ซื้อสิคะเพื่อนๆรออะไรใช่ไหม <laughs> แหมเป็นไงล่ะ โดนเลยเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรรีบเลยรีบส่งข้อความหาเขา ก็หวังว่าจะได้เงินคืนเต็มจำนวนนะถ้าไม่ไม่เต็มนี่โดนแน่นะมีเรื่องนะ เดี๋ยวมีประจานนะเพื่อนๆแต่เราดูพอเราดูเราศึกษาเราดูเป็นเราจะรู้ว่าเออมันไม่น่าจะใช่ของจริงอยู่นะอะไรเงี้ยกล่องก็มีรอยอะเพื่อนๆแล้วก็กล่องก็เป็นของปลอมแต่ที่สำคัญที่เขาหลอกเลยคือ ใบเสร็จ แปลว่าเขาไม่สุจริตอะเพื่อนๆมีใบเสร็จมีอะไรมาให้แต่เป็นของปลอม ได้ไงเด้ แล้วก็ถ้าส่องจริงๆอ่ะถุงก็น่าจะปลอมอะไรก็ปลอมหมดไงเพื่อนๆเป็นของปลอมมาพูดง่ายๆแต่เอาใบเสร็จจริงมาหลอกเออเอาใบเสร็จปลอมมาทำหลอกอย่างนี้ไม่ work อะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ใจหายใจคว่ำเพื่อนๆเลยถ้าคูณมาเป็นเงินบาทก็แพงอยู่นะก็เลยรีบรีบตัดสินใจอยู่ไม่ได้แล้วฉันต้องคืนทันทีทันใด นะคะ ก็นะหวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆก็แล้วกันอะ อย่าตัดสินใจเร็วด่วนได้นะคะเหมือนอ้อนแอนนะคะ แต่ว่าอ้อนก็เช็คมาแล้วไงว่าเออถ้ามันปลอมจริงหรืออะไรยังไงเราก็ส่งคืนได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆอุ่นใจหน่อยอะเนาะ ก็เลือกซื้อของกันดีๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ เอ่อนะคะไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จะมาแฉ แต่ไม่ได้บอกว่าเว็บไหนหรืออะไรยังไงเพราะว่า เจ้าของเว็บเขาจะเสียหายนะแล้วเขาจะฟ้องเราได้แต่ของนี้มันเกิดขึ้นได้หมายถึงเจ้าของเว็บเขาดีเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ไอ ออนคิดว่าไอคนโพสต์ขายอ่ะ มันหนึ่งมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้มันอาจจะไปโดนเขาหลอกมาอีกทีอะไรนี่ไม่รู้แต่เขาต้องรับผิดชอบไง อืมเขาต้องรับผิดชอบนะคะ โอเคนะฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออนด้วยละกันนะคะลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ที่นี่สวีเดนค่ะเพื่อนๆลาไปก่อนมาดามออนแอนสวีเดนนะ บ๊ายบาย Hej då สวัสดีค่ะ